ในเดือนพฤษภาคม อย่างที่หลายๆท่านออกมาบอกแล้วว่าดาวจะย้ายสามดวง คือดาวราหู ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวเสาร์ ดาวราหูย้ายไปอยู่ในภพลาภะของดวงเมือง คือในราศีกุม ซึ่งตรงนั้นก็มีดาวราหูเดิมอยู่ หลายท่านที่มีองค์ความรู้ต่างก็บอกว่าจะมีนักลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น ก็เป็นการวินิจฉัยและก็มองในมุมบวก ซึ่งดีไหมดีนะครับ แต่เราต้องไม่ลืมว่าดาวเสาร์ย้ายไปอยู่วินาศของเมือง ที่ราศีมีน แล้วตรงนั้นเองก็มีดาวพฤหัสอยู่ เสาร์กับพฤหัสเจอกันทีไรเนี่ย มันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกัน ตลอดทั้งดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวกับการบ้านการเมืองโดยตรง เมื่อเจอกับดาวพฤหัสเดิมที่ราศีมีน เราก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยหนักหนาสาหัส มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน แต่จะแรงขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรม แนวคิด มุมมอง การกระทำของกลุ่มคนการเมืองเป็นตัวตั้ง ต่อมาดาวพฤหัสย้ายจากราศีพฤษภไปราศีเมถุน ซึ่งตรงนั้นก็เขาเรียกว่าภพของเพื่อน หรือชาวต่างประเทศก็ได้ หรือเพื่อนบ้านก็ได้ กัลยาณมิตรก็ได้นะ นั่นหมายความว่าเราจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาโอบอุ้มดูแลเราในหลายๆเรื่อง อาจจะไม่ใช่เอาเงินทองมาโอบอุ้ม อาจจะมาเป็นที่ปรึกษา อาจจะมาแนะนำสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นการดีนะครับ เมื่อดาวพฤหัสเดินดีเนี่ย นอกจากได้เพื่อนที่ดีแล้วอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทาง ทางด้านกฎหมายก็ดี ทางด้านการบริหารการจัดการก็ดี ทางด้านที่ไร้ซึ่งธรรมาภิบาลก็ดีเนี่ย มันจะดีมากขึ้น ดังนั้นดาวสามดวงย้ายเนี่ย เราได้ข้อดี สองสามข้อ เมื่อเรารู้ว่าดวงเป็นแบบนี้ก็ต้องมีสติครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่